ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนะคะ วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของการบวกจำนวนเต็มนะคะ ต่อจากเรื่องของจำนวนเต็มแล้วก็การเปรียบเทียบจำนวนเต็มนะคะ ภาระงานวันนี้ค่ะนักเรียนเตรียมหนังสือคณิตศาสตร์พื้นฐานค่ะ หนังสือคณิตศาสตร์พื้นฐานนะคะ เล่มสีฟ้า แล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะทำแบบฝึกหัดที่3กันค่ะ ท้ายชั่วโมงคุณครูจะมี การสั่งงานวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมด้วยนะคะ ที่จะเรียนกันวันศุกร์ เรียบร้อยนะคะ การบวกจำนวนเต็มค่ะนักเรียน ก่อนที่เราจะไปบวกจำนวนเต็มกันนะคะ เรามารู้จักค่าสัมบูรณ์ค่ะ ที่ใช้ในการบวก จำนวนเต็มกันก่อนนะคะ ค่าสัมบูรณ์คืออะไร มีใครรู้บ้าง ค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเต็มนะคะ นักเรียนดูที่เส้นจำนวนนะคะ เส้นจำนวนที่คุณครูกำหนดให้ด้านซ้ายของศูนย์จะเป็นจำนวนเต็มลบ ด้านขวาของศูนย์จะเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ ซึ่งเมื่อวานในเรื่องของการเปรียบเทียบคุณครูได้ทบทวนไปว่า ด้านซ้ายจะมีค่าน้อยกว่าด้านขวาเสมอใช่ไหมคะจำนวนที่อยู่ทางด้านซ้ายบนเส้นจำนวนนะคะจะมีค่าน้อยกว่าจำนวนที่อยู่ทางขวาเสมอ และจำนวนที่อยู่ด้านขวาค่ะของเส้นจำนวนจะมากกว่าจำนวนที่อยู่ด้านซ้ายของเส้นจำนวนเสมอเหมือนกันนะคะ นักเรียนดู จำนวนต่อไปนี้ค่ะ หัวลูกศรที่ครูทำขึ้นนะคะ มันจะ มีจำนวน3กับ-3นะคะ นักเรียนดูระยะห่างค่ะของ0ตั้งแต่0จนถึง3ค่ะเขาห่างกันอยู่กี่หน่วยคะนักเรียน หน่วยก็คือช่องว่างระหว่าง0จนถึง3อะค่ะ กี่ช่องว่าง
สามค่ะ
เท่ากับ3หรือ3หน่วยนะคะ แล้วจาก0ไปหา-3นะคะ ห่างกันอยู่เท่าไหร่
สามค่ะ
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 3 เหมือนกัน ดังนั้นจึงสรุปได้ว่า3ค่ะอยู่ห่างจาก0เป็นระยะ3หน่วย-3อยู่ห่างจาก0เป็นระยะ3หน่วย3และ-3ค่ะอยู่ห่างจาก0เป็นระยะ3หน่วยเท่ากัน ระยะเท่ากันค่ะนักเรียน นี่ระยะเท่ากันในที่นี้นะคะ เรียกว่าค่าสัมบูรณ์ค่ะ ระยะที่เท่ากันก็คือระยะห่างระหว่างจำนวนค่ะ เท่ากันเราเรียกว่าค่าสัมบูรณ์ของ3กับลบ3ค่ะ ซึ่งสัญลักษณ์ที่ใช้แทนค่าสัมบูรณ์ก็จะเป็นขีด2ขีดแบบนี้ค่ะ แทนค่าสัมบูรณ์สัมบูรณ์นะคะ ไม่ใช่สมบูรณ์นะคะ สมบูรณ์นั่นคือ สุขภาพอุดมสมบูรณ์นะคะนักเรียน อันนี้เป็นค่าสัมบูรณ์นะคะ กล่าวได้ว่าค่าสัมบูรณ์ของ3เท่ากับ3ก็คือระยะห่างค่ะ เวลาเราจะหาค่าสัมบูรณ์นะ ให้เราดูจาก0ไปถึงจำนวนนั้นนะคะ อย่างเช่นค่าสัมบูรณ์ของ3ก็คือตั้งแต่0จนถึง3อ่ะ จะมีระยะห่างอยู่3หน่วย ก็เลยมีค่าเท่ากับ3ซึ่งจะใช้สัญลักษณ์ของค่าสัมบูรณ์เป็นแบบนี้ค่ะนี่ เป็นขีด2ขีดแล้วมี3อยู่ตรงกลางค่ะ จะอ่านว่าค่าสัมบูรณ์ของ3ซึ่งมีค่าเท่ากับ3นะคะ ถ้าในกรณีของลบ3ก็จะเขียนรูปแบบนี้เหมือนกัน ก็คือมีขีด2ขีดแล้วก็จำนวนเต็มลบค่ะจะอยู่ด้านใน ซึ่งลบ3ก็มีระยะห่างตั้งแต่0จนถึงลบ3อ่ะ3หน่วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็เลยมีค่าเท่ากับ3นะคะ จะเห็นได้ว่านะคะค่าสัมบูรณ์ ของ3และลบ3เท่ากับ3เหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะนักเรียน สรุปค่ะ ค่าสัมบูรณ์ของจำนวนใดๆ เท่ากับระยะที่จำนวนนั้นอยู่ห่างจากศูนย์บนเส้นจำนวน ค่าสัมบูรณ์ของจำนวนใดๆนะคะจำนวนใดๆในที่นี้ก็คือเป็นจำนวนเต็มลบ เป็นจำนวนเต็มบวก เป็นศูนย์ เนี่ยค่ะ จำนวนใดๆนะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นจำนวนใดๆก็ตามนะคะ เขาจะเท่ากับระยะของจำนวนนั้นที่อยู่ห่างจากศูนย์ค่ะนักเรียน ถ้าสมมุติว่า เป็นค่าสัมบูรณ์ของลบ10ล่ะคะนักเรียนจะเท่ากับเท่าไหร่คะ ค่าสัมบูรณ์ของลบ10ลบ10อยู่ห่างจากศูนย์เท่าไหร่สอนธนัทลบ10อยู่ห่างจากศูนย์เท่าไหร่คะ กี่ช่อง อยู่ห่างจากศูนย์กี่ช่องคะ10ช่อง ใช่10ช่องก็คือ10หน่วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นค่าสัมบูรณ์ของลบ10ก็จะเท่ากับ10แล้วค่าสัมบูรณ์ของ10ล่ะคะ เท่ากับเท่าไหร่ ปาริดาค่ะ ค่าสัมบูรณ์ของ10ล่ะ เท่ากับเท่าไหร่
ขอบคุณแม่
อะไรนะคะ
ค่ะ
ค่าสัมบูรณ์ของ10ก็จะเท่ากับ10เหมือนกันนะคะ ตรงข้อควรสังเกตค่ะนักเรียนจะมีอยู่ในหนังสือนะคะ หน้า18ค่ะนักเรียน หนังสือหน้า18ค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะ มันจะมีตารางสีเขียวอะค่ะสองช่องนี้สำคัญนักเรียนไฮไลท์ไว้ได้เลยค่ะ ก็คือค่าสัมบูรณ์ของจำนวนใดๆ เท่ากับระยะที่จำนวนนั้นอยู่ห่างจากศูนย์นะคะ บนเส้นจำนวน ข้อสังเกตก็คือเมื่อ a ค่ะ แทนจำนวนใดๆ จำนวนใดๆในที่นี้คุณครูอธิบายไปแล้วก็คือเป็นจำนวนเต็มบวกก็ได้ เต็มลบก็ได้นะคะ เป็นศูนย์ก็ได้ นักเรียนเห็นไหมคะเนี่ย เขาก็ทำมาให้ดูแล้วค่ะ มีทั้ง a ที่เป็นบวกมีศูนย์แล้วก็ a ที่เป็นลบนะคะ ตัวอย่างเช่น a เท่ากับลบ2ค่าสัมบูรณ์ของ a ก็จะเท่ากับค่าสัมบูรณ์ของลบ2โดยการเอา เนี่ยค่ะ โดยการเอาลบ2ค่ะ ไปแทนค่าลงใน a นะคะ แบบนี้ ก็จะได้เท่ากับลบ วงเล็บลบ2เท่ากับ2นะคะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นเรื่องของการคูณจำนวนเต็ม เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายในเรื่องของการคูณอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นในเรื่องของการคูณจำนวนเต็มนะคะ ต่อไปเนี้ยตั้งแต่เรื่องของการบวก การลบ การคูณ การหารจำนวนเต็มนะคะ นักเรียนจะต้องตั้งใจเรียนมากๆเลย เพราะว่า ใช้ทั้งเทอม1และเทอม2ค่ะนักเรียน นักเรียนจะต้องจำให้ได้นะคะ ว่าบวกจำนวนเต็มเป็นยังไง บวกจำนวนลบเป็นยังไงนะคะจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบบวกกันได้ยังไงนะคะ เรื่องนี้สำคัญมากเลยค่ะ ในของชั้นม.1 อ่ะ ต่อไปค่ะนักเรียน นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่19ค่ะ หน้า19ค่ะนักเรียน นักเรียนดูข้อ1ด้านบนเลยค่ะ ข้อ1ด้านบน ก่อนจะทำเดี๋ยวนักเรียนเขียนวันที่ให้คุณครูด้วยค่ะ วันนี้วันที่2มิถุนายนใช้ปากกานะคะ ข้อที่1ค่ะนักเรียนเขาบอกว่า บอกค่าสัมบูรณ์ของเส้นจำนวนต่อไปนี้ค่ะ บอกค่าสัมบูรณ์จากเส้นจำนวนต่อไปนี้ ข้อที่1ค่ะนักเรียน อันนี้ที่เขาทำหัวลูกศรไว้เป็นค่าสัมบูรณ์ของจำนวนอะไรบ้างคะ ของจำนวนอะไรบ้าง
ห้ากับ
5กับลบ5ถูกต้องค่ะ เป็นค่าสัมบูรณ์ของ5กับลบ5นะคะ จากรูปค่ะค่าสัมบูรณ์ของ5เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เท่ากับเท่าไหร่คะ
เท่ากับ5เท่ากับ5ค่ะ
เท่ากับ
ห้าค่ะ
โอเคต่อไปค่ะค่าสัมบูรณ์ของ-5ล่ะคะเท่ากับเท่าไหร่
เท่ากับ5
เท่ากับห้าค่ะ
ใช่ค่ะเท่ากับ5เหมือนกัน ต่อไปค่ะอีกเส้นจำนวนหนึ่งเป็นเส้นจำนวนของ ลบอะไร-7กับอะไรคะ
7 กับ -7ค่ะ
7กับ 7ค่ะ
เจ็ด เจ็ดค่ะ
-7กับ7ใช่ค่ะ แล้วนักเรียนดูค่ะ ตัวแรก-7ไม่ใช่ค่ะ7ค่าสัมบูรณ์ของ7เท่ากับเท่าไหร่คะระยะห่างจาก0ไปจนถึง7
7
7
7ค่ะ
เจ็ดค่ะ
เท่ากับ 7แล้วค่าสัมบูรณ์ของ-7ล่ะคะจาก0ไปถึง-7ล่ะคะเท่าไหร่
7 7 ค่ะ
เจ็ดค่ะ
เจ็ดค่ะ
7เหมือนกันนะคะ นักเรียนคะสังเกตง่ายๆว่าค่าสัมบูรณ์ค่ะจะไม่เป็นจำนวนเต็มลบนะคะค่าสัมบูรณ์จะเป็นจำนวนเต็มบวก จะไม่เป็นจำนวนเต็มลบนะคะถึงแม้ว่าค่าสัมบูรณ์ของค่าที่เป็นจำนวนเต็มลบก็ตามก็จะได้เป็นบวกเหมือนกันเห็นไหมคะมันเป็นระยะห่างระหว่าง0ถึงจำนวนนั้นนะคะ ซึ่งเวลาเรานับแล้วอะค่ะมันจะไม่ติดลบนะคะ ข้อที่2ค่ะแสดงค่าสัมบูรณ์ต่อไปนี้บนเส้นจำนวนค่ะก็คือให้นักเรียนทำย้อนกลับค่ะ โดยการวาดเนี่ยค่ะลูกศรชี้แบบข้อที่1ค่ะ อันนี้ใช้ดินสอนะคะหรือใครที่แม่นยำใช้ปากกาก็ได้นะคะ ก็คือทำแบบนี้ก็คือเขากำหนดให้เป็นค่าสัมบูรณ์ของ1กับ-1ใช่ไหมคะข้อนี้ นี่ค่าสัมบูรณ์ของ1กับ-1ค่ะ เพราะฉะนั้นหัวลูกศรค่ะจะเริ่มต้นตั้งแต่0นะคะออกไปหา1แล้วก็ หัวลูกศรออกไปหา-1นะคะ แบบนี้ทำเหมือนกันกับข้อที่1ข้างบนเลย เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะนักเรียน นี่ค่ะทำเป็น คล้ายๆวงเล็บปีกกาค่ะ ปิดตรงนี้ด้วยด้านซ้ายเราจะเรียกว่าค่าสัมบูรณ์ของ-1นะคะ ด้านซ้ายเราจะเรียกว่าค่าสัมบูรณ์ของ-1ส่วนด้านขวาค่ะ เราจะเรียกว่าค่าสัมบูรณ์ของ1นะคะ นักเรียนก็เขียนใส่ไปเลยด้านบน ส่วนข้อต่อไปค่ะ เขาบอกว่าค่าสัมบูรณ์ของ6กับลบ6ค่ะ6กับลบ6ลบ6อยู่นี่6อยู่นี่ค่ะ โดยเริ่มต้นจาก0เหมือนกันค่ะนักเรียน ค่าสัมบูรณ์ ของ6คือเท่าไหร่คะนักเรียน ค่าสัมบูรณ์ของ6
เท่ากับหกค่ะ
เท่ากับ6ถูกต้องค่ะ ค่าสัมบูรณ์ของลบ6เท่ากับเท่าไหร่คะ
กับหกค่ะ
หกค่ะ
เท่ากับ 6เหมือนกัน โอเคค่ะ นักเรียนก็ทำเหมือนกันกับข้อด้านบนเลยค่ะ แต่ว่าเส้นลูกศรเราก็จะยาวนิดนึง ตามเส้นจำนวนที่เขากำหนดมาให้นะคะ แล้วก็ทำคล้ายๆวงเล็บปีกกาเหมือนกัน ด้านซ้ายก็จะเป็นค่าสัมบูรณ์ของลบ6ด้านขวาก็จะเป็นค่าสัมบูรณ์ของ6นะคะ วลิศลาบริโภคพอจะได้ไหมคะวันนี้ค่าสัมบูรณ์ ได้ไหม พอเข้าใจไหมคะ
ค่ะ
โอเค นักเรียนคะนักเรียนคนไหนไม่เข้าใจนักเรียนสามารถ ไลน์หาครูในไลน์ส่วนตัวได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะโทรกลับไปอธิบายให้ฟัง สรุปในเรื่องของค่าสัมบูรณ์นะคะค่าสัมบูรณ์เป็นระยะห่างระหว่างศูนย์จนถึงจำนวนนั้นนะคะก็คือระยะห่างระหว่างศูนย์ถึงจำนวนที่กำหนดให้นะคะค่าสัมบูรณ์จะไม่เป็นจำนวนเต็มลบนะคะ จะเป็นแค่จำนวนเต็มบวกอย่างเดียวนะคะ เสร็จยัง กัญญาพักสิทธิโหได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเค เรื่องของค่าสัมบูรณ์นะคะเราจะต้อง เรียน ต้องเรียนด้วยเพราะว่าเดี๋ยวพอเป็นการบวกอะค่ะการบวกการลบเราจะใช้ค่าสัมบูรณ์นะคะในการบวกแล้วก็การลบด้วยนะคะ การใช้ค่าสัมบูรณ์จะง่ายต่อการบวกและการลบนะคะ แบบฝึกหัดที่3ค่ะนักเรียน ข้อที่1ค่ะ ค่าสัมบูรณ์ของ-9ค่ะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยปัญญาพัฒน์ค่ะ ค่าสัมบูรณ์ของ-9เท่ากับเท่าไหร่คะ
ค่าสมบูรณ์ของ-9เท่ากับ
ระยะห่างจาก 0ไปถึง-9ค่ะลูก
เท่ากับลบ
ระยะห่างจาก0ไปจนถึง-9เท่าไหร่คะ
เท่ากับลบ
ค่าสัมบูรณ์ไม่ติดลบนะ
เท่ากับ หกค่ะเอ้ยเก้าค่ะ
ต้องเท่ากับ9สิคะ ถูกต้องค่ะเท่ากับ9ใช่ค่ะ ต่อไปค่ะกัญญาพัก ค่าสัมบูรณ์ของ40และลบ40เท่ากันไหมคะ เท่ากันไหมคะ
เท่ากัน เท่ากัน
เท่ากันเท่ากันคือเท่าไหร่คะ
40ค่ะ
ใช่ค่ะ40นะคะระยะห่างจาก0ไปหา40ก็มีค่าเท่ากับ40นะคะแล้วก็ระยะห่างจาก0ไปหาลบ40ก็มีค่าเท่ากับ40เหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะกัลยา135เป็นค่าสมบูรณ์ของเป็นค่าสัมบูรณ์ของอะไรคะ135เป็นค่าสัมบูรณ์ของอะไรคะกัลยา
ของ135
ของ135ตัวเดียวเหรอ
แล้วก็ลบ135ค่ะ
ใช่ค่ะเป็นค่าสัมบูรณ์ของ135และลบ135นะคะนักเรียนที่ทำล่วงหน้าไปแล้วบางคนอาจจะเขียนลบ135อยู่ทางด้านซ้ายแล้วก็135อยู่ทางด้านขวาสลับที่ได้นะคะนักเรียน ไม่เป็นไร สลับข้างได้ ต่อไปค่ะค่าสัมบูรณ์ของจุดๆๆและจุดๆๆค่ะเท่ากันคือ180วลิศลาบริโภค ทวนหน่อยได้ไหมคะตรงนี้
ค่าสมบูรณ์
ตอบเท่าไหร่
ของ
ตอบ
180กับลบ180ค่ะ
ถูกต้องค่ะ180กับลบ180นะคะ ชันชาด690เป็นค่าสัมบูรณ์ของอะไรคะ
ของ690ค่ะ
อย่างเดียวเหรอ
แล้วก็ ลบ690
ใช่ค่ะถูกต้อง ต่อไปค่ะข้อที่สอง ข้อที่สองเขาบอกว่าให้นักเรียนค่ะเติมคำว่านะคะเติมคำนะมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะลงในช่องว่างเพื่อทำให้ประโยคนี้เป็นจริงนะคะ เติมคำนะคะนักเรียนไม่ใช่เครื่องหมายนะ อ่ะข้อที่หนึ่ง กรชนกค่ะข้อที่หนึ่งเติมคำว่าอะไรคะ48กับลบ48
มากกว่าค่ะ
ถูกต้องค่ะ ข้อนี้เติมคำว่ามากกว่า หลายๆคนเติมคำว่าเท่ากับ นักเรียนคะ ข้อที่1เนี่ยเขาไม่ใช่เป็น ค่าสัมบูรณ์นะคะ อันนี้เป็นแค่จำนวนเต็มกับจำนวนเต็มนะคะ หลายคนอาจจะตอบเป็นเท่ากับนะคะ ผิดนะ นี่พอมาข้อที่2นี่แหละค่ะ ค่าสัมบูรณ์ของ134กับค่าสัมบูรณ์ของ ลบ134ค่ะ ปาริดาโคสิตค่ะ เติมคำว่าอะไรคะ ข้อที่2เท่ากับ โอเคค่ะ เท่ากับนะคะ ต่อไปค่ะ พันการ ข้อที่3ค่ะ ค่าสัมบูรณ์ของลบ110กับค่าสัมบูรณ์ของ90ค่ะ เติมคำว่าอะไรคะ
น้อยกว่าค่ะ
ค่าสัมบูรณ์นะลูก ดูใหม่อีกรอบ อันนี้ค่าสัมบูรณ์ของตัวนี้ได้เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน นักเรียนช่วยเพื่อนตอบหน่อย ค่าสัมบูรณ์ของลบ110ได้เท่าไหร่คะ
110
มันได้
110ค่ะ
110นะคะ ค่าสัมบูรณ์ได้110แต่ค่าสัมบูรณ์ของ90ได้เท่าไหร่
90ค่ะ
ได้90นะคะ ดังนั้นข้อที่3ต้องเติมคำว่าอะไรคะนักเรียน
มากกว่า
ใช่ค่ะ ต้องเติมคำว่ามากกว่านะคะพัน เมื่อกี้ชื่ออะไรแล้วอ่ะ ต้องเติมคำว่ามากกว่านะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่4ค่าสัมบูรณ์ของลบ50เท่ากับเท่าไหร่คะ ค่าสัมบูรณ์
50 ค่ะ
เท่ากับ50แล้วค่าสัมบูรณ์ของลบ102นะคะ เท่ากับเท่าไหร่
102
102ค่ะ
เท่ากับ102ดังนั้นเติมคำว่าอะไรคะตรงนี้
น้อยกว่า
น้อยกว่า
น้อยกว่าถูกต้องค่ะ ข้อที่5ค่ะ ค่าสัมบูรณ์ของลบ28ค่ะ อันนี้เขาใช้สัญลักษณ์แล้วนะ ค่าสัมบูรณ์ของลบ28เท่ากับเท่าไหร่คะ
เท่ากับ 28ค่ะ
28
28ค่ะ
เท่ากับ28ถูกต้อง แล้วค่าสัมบูรณ์ของลบ22ล่ะคะ เท่ากับเท่าไหร่
22ค่ะ
22
22ดังนั้น ข้อนี้เติมเครื่องหมายอะไรคะ
มากกว่า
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 คุณครูพูดผิดใช่ไหม เติมคำว่าไม่ใช่เครื่องหมาย ต่อไปค่ะ ข้อที่3ทีนี้แหละเขาให้เราเติมเครื่องหมายแล้วค่ะ ข้อที่1ตอบอะไรคะนักเรียน ตอบพร้อมกันเลย ข้อที่1 ข้อที่หนึ่งเป็นค่าสัมบูรณ์ไหมนักเรียน มีสัญลักษณ์ของค่าสัมบูรณ์ไหมคะ ข้อที่หนึ่ง
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะ ไม่มีสัญลักษณ์ของค่าสัมบูรณ์ ดังนั้นเป็นการเปรียบเทียบจำนวนเต็มปกติค่ะ เราจะเติมเครื่องหมายอะไรคะ
น้อยกว่าค่ะ
ใช่ น้อยกว่า เพราะว่าจำนวนเต็มลบค่ะนักเรียน น้อยกว่าจำนวนเต็มบวกเสมอ น้อยกว่าจำนวนเต็มบวกเสมอนะคะ น้อยกว่าศูนย์ด้วยนะคะจำนวนเต็มลบ ต่อไปค่ะ ข้อที่สองด้านขวามือนะ ข้อที่สองมีสัญลักษณ์แล้วค่ะ มีสัญลักษณ์เป็นค่าสัมบูรณ์แล้วค่ะ ค่าสัมบูรณ์ของลบ30กับค่าสัมบูรณ์ของลบ35ค่ะ เติมเครื่องหมายอะไรคะ
น้อยกว่า
น้อยกว่าค่ะ
น้อยกว่า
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 น้อยกว่านะคะ
ค่ะ
ค่าสัมบูรณ์ของลบ30ได้เท่ากับ30นะคะ ค่าสัมบูรณ์ของลบ35ได้เท่ากับ35นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่3ค่าสัมบูรณ์ของลบ49ค่ะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่
เท่ากับค่ะ
49
เก้า
เก้าค่ะ
เท่ากับ49แล้วฝั่งนี้ก็เป็นจำนวนเต็มก็คือ49ค่ะ ดังนั้นข้อนี้เป็นไงคะ
เท่ากัน
เท่ากับ เท่ากับ
เท่ากันก็คือเท่ากับนั่นเองนะคะ
กับค่ะ
ต่อไปค่ะ ข้อที่4ค่ะ ค่าสัมบูรณ์ของลบ91ค่ะ กับ19ค่ะ กับค่าสัมบูรณ์ของ19ค่ะ เติมเครื่องหมายอะไรคะ
มากกว่า
มากกว่า
มากกว่าค่ะ
กว่าค่ะ
เติมเครื่องหมายมากกว่าถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่5ค่าสัมบูรณ์ของ130ค่ะ กับค่าสัมบูรณ์ของลบ310ค่ะนักเรียน เติมเครื่องหมายอะไรเอ่ย
น้อยกว่า
น้อยกว่า
น้อยกว่าค่ะ
กว่า
น้อยกว่านะคะ เพราะว่าฝั่งนี้จะได้130อีกฝั่งหนึ่งจะได้310นะคะ โอเค เรียบร้อย อันนี้ก็คือเป็นค่าสัมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไว้ใช้ในเรื่องของการบวก การลบนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรา เรียนกันแค่นี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูขอสั่งงานหน่อย ขอสั่งงานวันศุกร์หน่อยนะคะ วันศุกร์ค่ะนักเรียน เราจะมีเรียน วิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียน ประดิษฐ์แทนแกรม เนี่ยค่ะแบบนี้ แทนแกรมนะคะ แต่ว่านักเรียนจะประดิษฐ์ได้ก็คือนักเรียนจะต้องมีอุปกรณ์ ก็คือเป็นกระดาษค่ะ กระดาษสีๆแบบนี้ กระดาษสีแบบนี้นักเรียนเลือกมาสีเดียวก็ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำกันน่ะ วันศุกร์น่าจะใช้ได้แค่สีเดียวก่อนเป็นการเริ่มต้น ถ้าเกิดนักเรียนอยากจะใช้หลายๆสีเดี๋ยวนักเรียนก็ค่อยทำนอกเวลาได้ค่ะ แบบนี้นะ แล้วก็กระดาษ A4 ด้วยนะคะ กระดาษ A4 เอาไว้แปะรูปค่ะนักเรียน แปะรูปที่เราต้องการลงไปนะคะ ซึ่งแบบรูปมีเยอะมาก นี่ค่ะ แบบรูปมีเยอะมาก นักเรียนสามารถหาแบบรอไว้ได้นะคะ แต่ว่าขนาดของชิ้นงานเราจะทำพร้อมๆกันในออนไลน์นะคะ พร้อมๆกันกับเพื่อนว่าขนาดจะเป็นขนาดเท่าไหร่นะคะ แล้วก็วิธีการสร้างเราจะสร้างกันยังไงนะคะ โอเคไหม มีใครมีข้อสงสัยอะไรไหมคะ ถามได้ นักเรียนคะอย่าลืม
กระดาษสีเอาเป็นแบบแข็งใช่ไหมคะ
อ๋อ เอาเป็นกระดาษ A4 ธรรมดานี่แหละค่ะ นิ่มๆธรรมดา เพราะว่าเวลาเป็นกระดาษแข็งแบบกระดาษก๊าซใช่ไหม เวลานักเรียนแบบว่าทากาวอะไรพวกนี้ แล้วเวลาไปแปะบนกระดาษ A4 อ่ะ บางทีมันแบบพอมันแห้งใช่ไหม มันก็จะเด้งออกมา มันจะติดไม่สนิท แนะนำว่าให้เป็นแบบกระดาษสีเป็น A4 ธรรมดาก็พอค่ะนักเรียน ใครมีสี อื่นสีอะไรของตัวเองอยู่แล้วอ่ะใช้ได้เลยนะคะ ไม่จำกัดสีนะ นักเรียนจะใช้สีอะไรก็ได้นะคะอันนี้คุณครูเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆว่ามันมีหลายสี หลายแบบนะคะ เตรียมปากกา ดินสอ ไม้บรรทัดยางลบ กรรไกร กาวด้วยนะคะ นักเรียน อย่าลืมกาว อย่าลืมกรรไกรนะคะ แล้วเดี๋ยววันศุกร์จะให้นักเรียนส่งเป็นชิ้นงานนะคะ ส่งเป็นชิ้นงาน
วิทยาศาสตร์
ครูขา
ค่ะ
กาวนี่เอา กาว
เป็น
ยังไงคะ
ไม่แนะนำกาวสองหน้านะ เป็นกาวแท่ง กาวน้ำก็ได้นะ กาวสองหน้า
กาวแบบนี้
อะไรนะ อ๋อได้ค่ะ ได้ แบบนั้นได้เลย แต่ถ้าเป็นกาวสองหน้าใช่ไหมเผื่อนักเรียนแปะแล้วมันไม่สนิทกันแบบเนี้ย แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สัดส่วนระหว่างชิ้นน่ะ มันไม่ตรงกันแบบเนี้ย แล้วนักเรียนแกะออกมา มันจะทำให้กระดาษนักเรียนมันขาดไงคะ เป็นห่วง แต่ถ้าเป็นกาวแท่งหรือว่ากาวน้ำอ่ะ ถ้าเกิดเราเห็นแล้วว่ามันติดไม่สนิทแบบนี้นักเรียนสามารถดึงได้ กระดาษก็จะไม่ทันขาด
ค่ะ
โอเคนะคะ อย่าลืมนะวันศุกร์นะคะ คนละ1แผ่นก็ได้ หรือคนละ2แผ่นอย่างต่ำก็ได้นะคะ เผื่อว่า บางคนอาจจะสร้างผิดพลาดไปอะไรแบบนี้ค่ะ จะได้มีไว้แก้ไขได้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ค่ะ พอแค่นี้ค่ะคาบนี้ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่
นักเรียน
ส
ะ
ค่ะอย่าลืมส่งงานเข้าในกลุ่มด้วยนะ
วัสดีค่ะ
ส่งงานเข้าในกลุ่มด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ครูค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็ทำไมใช่ไหม
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ คุณครูอยากรู้ว่าใครจะอยู่เป็นคนสุดท้าย คนสุดท้ายแสดงว่าเขาหลับ สมหญิงรีบออกเลยอะ พอบอกว่าคนสุดท้ายคือคนที่หลับ อ้าวกลิศลาหลับเหรอคะ <laughs> คนสุดท้าย